สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตำรวจไซเบอร์ประสานอินเตอร์โพลออกหมายแดงตามจับบังแจ็ค หลังจากที่ศาลอาญามีนบุรีออกหมายจับบังแจ็คหรือนายซาคาเนียนราชาไฮเดอร์ ใน2ข้อหาได้แก่หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานำข้อมูลที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่นและภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้นหรือตัดต่อที่น่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังหรือได้รับความอับอายเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นั้นล่าสุดพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบชสอท.ได้เผยถึงการดำเนินการหลังออกหมายจับว่าขั้นตอนต่อไปจะต้องมีการประสานงานกับ2หน่วยงาน หน่วยงานแรกคือสำนักงานอัยการสูงสุดเนื่องจากบังแจ็คมีถิ่นพำนักอยู่ในต่างประเทศต้องตั้งเป็นคดีที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรและให้อัยการสูงสุดเป็นเจ้าภาพในการประสานติดต่อดำเนินคดีส่วนการให้ปากคำของนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาในฐานะพยานคณะทำงานยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานหลักฐานและผลการสอบปากคำที่ไม่ได้ชี้แจงและแสดงความบริสุทธิ์โดยการให้ตำรวจเก็บข้อมูลโทรศัพท์มือถือไปตรวจสอบซึ่งยืนยันว่าผลการตรวจสอบตำรวจพบพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์มากแต่เผยในรายละเอียดไม่ได้หลังจากนี้อาจมีผู้เสียหายอีกหลายรายที่เข้าแจ้งความกับบังแจ็คเพราะการโพสต์ข้อความและรูปภาพเกิดขึ้นหลายครั้งต้องแยกการดำเนินคดีต่างกรรมต่างวาระและหากนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกที่เป็นผู้เสียหายในคดีนี้ไปพบความเสียหายใหม่และต้องการจะแจ้งความดำเนินคดีอีกก็สามารถทำได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ